สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 นะคะ วันนี้แม่กุ้งพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศปาร์ตี้เล็กๆแสนอบอุ่นนะคะ กับกลุ่มพี่ๆเพื่อนบ้านแสนดีค่ะ ในหมู่บ้านเมืองประชานี้เองนะคะ กุ้งกับพี่ๆเพื่อนบ้านเนี่ยก็สนิทกันมายาวนานเลยค่ะ มากกว่า 10 ปี เพราะฉะนั้นเราก็จะรักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนพี่น้องแท้ๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตามแม่กุ้งมาชมบรรยากาศน่ารักน่ารักแสนอบอุ่นเลยนะคะ
ยกตัวได้
กาแฟนะคะ
กาแฟยามเช้าค่ะ
กระทะ ขนมปังปิ้งด้วยนะเอ้ย ปังยวน
นี่
นี่นะคะ
ต้องใช้สูตรเฮียต้องคั่วด้วยน้ำร้อนก่อน น้ำมีไหมคะคุณช่วยกันดู มันออกมาเยอะนิดนึง
โอ้ ขอบพระคุณค่ะ ย่
ค่ะ
อย่อ
ซอมบี้ตัวเดียว
ซอมบี้
อร่อยมากอาหารเลิศรส
ซอมบี้แบบย่อ น้ำมีอยู่ไหม นี
กาแฟคุณน่าย ไข่อาเฮียขนมปัง
แก้วนี้ว่างนะพี่หนุ่ยเพราะกุ้งเอามาใส่อันนี้ละ
เออ ใกล้ได้แล้วใกล้สุกแล้วนะคะ
ไก่
ไหนร้านขายก๋วยจั๊บ เปิดนี่ดิ
เมื่อเช้าร้านกาแฟวันนี้ร้านก๋วยจั๊บ
จ้าเปิดให้สุดแล้วค่ะโอเค ได้ใส่ได้ดิไอ้นั่นเพิ่นนี่
เอาก็ถ่ายเป็นวิดีโอไงกุ้ง
พอสายๆมาก็มาเป็นร้านก๋วยจั๊บ
ง่ายกุ้งนั่นน่ะ
นี่ไง เรียบร้อยแล้ว
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
แล้วก็นอกจากก๋วยจั๊บนะคะ เรายังมี บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแม่พึ่งนะคะ เมื่อกี้มีการติวกันแต่กล้องเก็บภาพไม่ทัน บ้าบิ่นพี่พึ่ง
โอ้ยวางได้เลยตรงนี้
นี่ค่ะ
สูตรทดลองค่ะ
ทำเองกินเองนักเลงพอ
ใช้มะพร้าวอ่อนนะคะมะพร้าวน้ำหอม
นี่นะคะ ค่ะ
สูตรนี้นี่ รับประกันได้เลยว่าอร่อยที่สุดในเมืองไทย
นี่รับประกันโดยเฮียทรงชัย เพราะเฮียทรงชัยเคยทำขายมาแล้ว
ใช่เพราะว่าจะใช้มะพร้าวน้ำหอมของ ราชบุรี
ค่ะ
กลิ่นมันจะหอมมาก แล้วเราก็จะตัวมะพร้าวนี่เราขูดใช้มือขูดให้มันเป็นเส้นๆเราจะไม่ทำเป็นแบบบ้าบิ่นโบราณที่เขาแบบปั่นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นใช้มะพร้าวแก่นะ
อ๋อ
มันก็เลยมันจะกินแล้วมันจะสากๆไม่อร่อย
ใช่ไหมคะ
ครับ
อันบะบินร้านเนี่ยร้านไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็แซ่บอยู่
ต้องเป็นมะพร้าว ราชบุรีด้วยนะคะเพื่อนๆ มะพร้าวสมุทรสาครก็ไม่ได้ด้วย ต้องมะพร้าวราชบุรี
เพราะตอนนี้ไปเอาไม่ได้
มะพร้าวน้ำหอมไง
ไปไม่ได้
ต้องเป็นมะพร้าวน้ำหอมไง
นั่นมะพร้าวน้ำหอมราชบุรีนะคะเพื่อนๆเคล็ดลับจากเฮียทรงชัย ผู้เชี่ยวชาญขนมบ้าบิ่น ของเรา ตอนนี้เป็น
อ๋อหาที่วางใช่ไหมคะใช่โอเคค่ะ
ขนม บ้าบิ่นแม่พึ่ง
วางตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ
วันนี้เราทัวร์หลายร้านเนี่ยเมื่อเช้าร้านกาแฟ เมื่อเช้าร้านกาแฟ
รู้สึกพวกเรานี้กับพ่อเดียวแต่กินทุกอย่างเลยนะคะ
ทุกอย่าง
เราเริ่มตั้งแต่ไข่กระทะ
ค่ะ
พอไข่กระทะเสร็จอะไรนะขนมปังยวนปิ้งใช่ไหม่
ใช
กาแฟ
กาแฟ
ก็กินไปแล้วต่อไปก็จะเป็นก๋วยจั๊บแล้วก็บ้าบิน
ก๋วยจั๊บอุบลแล้วก็ขนมบ้าบิ่น
แล้วเราจะเอาเวลาไหนไปผอมคะ
แต่เราเป็นนักวิ่งค่ะเราผอมตอนนั้นล่ะ
อ๋อ เรายังไม่ได้เริ่มวิ่งเลยค่ะ
ใช่ ช่วงนั้น เรา
ยังไม่หมดนะคะยังมีมันปิ้ง
อ๋อ
มันญี่ปุ่น
เมนูภายในวันนี้เหรอคะคุณ
เมนูวันนี้แหละฮะก็คือว่าถ้ายังไม่กินทุกอย่างก็ไม่ต้องกลับบ้าน
โอ้ เดี๋ยวย้ายบ้านมาอยู่นี่เลย
มาเลยป้าจี คุณภาพเต็มเปี่ยม
ใช่
ทำขายไม่ได้นะคะขาดทุนไม่รู้จะขายชิ้นเท่าไหร่ <laughs> ถึงจะได้ทุนที่ขายแพงเขาก็ไม่ซื้อ
เน้นชื่อเสียงค่ะ
เพราะว่าใช้แต่ว่าเพราะว่าใช้อุปกรณ์แบบมีแต่เลิศทั้งนั้นเลย
เงินทองไม่ว่าแต่เน้นชื่อเสียงค่ะ วัตถุดิบคือพรีเมียมทั้งนั้น
วัตถุดิบ วัตถุดิบพรีเมียมเพราะนั้นทำขายไม่ได้ มีแต่ทำกินได้อย่างเดียว
ทำแจก
อืม
ขายกับแจก
ขายกับแจก
วัตถุดิบมีแต่เกรดพรีเมียมน้ำซุปเริ่มเดือดค่ะก๋วยจั๊บเราก็ใส่เส้น
นี่นะคะ ยีลงเราใส่ทีเดียวลงเลยใช่ไหมคะ
ลงไป ก็ตามที่เราจะรับประทานนะคะ
ก็พร้อมกันหลายคนหลายถ้วยเลยเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
รู้ทำไมเส้นมัน
มันจะติดติดกันอย่างนี้ล่ะค่ะ
ไอ้นี่เลยคะ
ไม่เอาอะไรมาตัดใช่ไหมว่าไงคะ
ติด
จะเอายีในถ้วยก็ได้หรือเอาลงไปก็ได้แล้วก็ใช้ทัพพี
อุ้ย
จับอุบลค่ะ พอเส้นใสๆ
น้ำมันเหมือนเส้นตรงนี้มันติดนะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะเราก็ขีนั่นให้
เนี่ยเหมือนมันติด
มันเส้นเล็กมันสุกง่ายอยู่ค่ะ
ก๋วยจั๊บอุบลเหมือน ต้องเติมน้ำอีกไหมคะ
น้ำเราไปเติมตอนที่เราตักใส่ถ้วยนะคะอันนี้เราลวกเส้นแค่นี้ล่ะค่ะ พอใสๆก็ทานได้
เส้นเล็กมันน่าจะสุกหรอกเนาะ
สุกง่ายค่ะสุกง่าย แล้วล่ะพี่หนุ่ยเนี่ยเส้นใสแล้วเนี่ย
หอมมากแล้วบอกเลยนะว่า
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วใสแล้วเนี่ย
โอเค
ตัวเองทำ
ค่ะพอดูว่าเส้นใสก็คือสุกค่ะเพื่อนๆก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยอย่างนี้คือสุกค่ะ
แล้วก็เวลาตัวเองทำเนี่ย แบบนั้นเนี่ย
ค่ะแล้วก็ราดน้ำซุป
ทึมทึบ
มันยืดกรุบกรุบกรุบ
ต้องทึมทึบ
ข้างใน
อันนี้
อย่างเดียวอย่าเอา
มันจะเป็นกรุบๆเลย
เล้งตุ๋นตั้งแต่เมื่อคืนจนปวดจนกระดูกเปื่อยเลยนะคะเนี่ย
มะพร้าวอ่อน เออ ถ้าเป็นทึมทึบนี่นะ
อืม ตุ๋นทั้งคืนค่ะน้ำซุป
มันจะกรอบเนี่ยเหมือนเนี่ยมันจะกรอบ
เพราะว่า
โดย
ไอ้อย่างนี้
เมื่อคืนตั้งเตา
พี่หนุ่ย
ใช่ไอ้เนี่ย
ถ่านไว้ทั้งคืนเลย
มันหอมแต่ว่าอย่างที่บอกมันเล็กไปหน่อยนึง
อ๋อใช้เตาถ่านใช่ไหมคะ
ใช่
เส้นมันเล็กก็คือต้องขูดด้าน
เลิศ
คืออันนี้เขาจะเป็นแบบ
ที่ อืม
เข้าใจอยู่แต่ว่าเขาจะเป็นแบบ
นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆน่าทานมาก
ไอ้ดั้งเดิมไงดั้งเดิมจะเป็นฝอยๆอย่างนี้
ไม่ เขาเป็นแบบเขาทำไม่รู้เรื่อง
ที่เราบอกเธอไง อ๋อ
ค่อยบักไป ก็โตกว่านี้นึง
ขนาดนี้ได้เลย ให้ทุกอย่างอะไรได้หมดแล้ว
นี่ค่ะเพื่อนๆ
แล้ว
ทีนี้ เราต้องเก็บ
แต่ไม่น่ากินเท่าที่แม่กุ้งทำออกไอ้ลงเฟซนะแม่กุ้งนะทำน่ากินน่ากิน
เออเราไปซื้อ
นี่
เดี๋ยวนี้มีขายสำเร็จรูปทั้งหอมเจียวและกระเทียมเจียว
ทางนู้นก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ
ค่ะเตรียมพร้อม
ค่ะ อันนี้ตอนนี้โอ้โห
นี่ พร้อมเสิร์ฟ
โอ้โหอันนี้
พริกก็
คือแล้วแต่แล้วนะ
ผัดเอง
อันนี้ก็คือแล้วแต่ละคนแล้วใช่เนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
โรยหอม
ไอ้
นี่ค่ะ
มะนาวค่ะคุณพี่มะนาว
อ๋อลืม
หมากนาว นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วก๋วยจั๊บอุบล ทำเองกินเองนักเลงพอ
อืม เดี๋ยวนะชิมก่อนนะ
มันจะได้สวยเพราะใส่ในนี้มันจะจมไปกับเส้น นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม
โอ้โห เหลือมะนาวนิดนึง
หมูยออุบล สูตรทำเอง เมื่อเช้าปาร์ตี้กาแฟ
ข้นหน่อย
แต่สายๆมาก็ปาร์ตี้ก๋วยจั๊บอุบลนะเพื่อน
คุณคะเชิญเลยนะคะคุณ
ใส่ได้ไอ้นี่
ชิมเลยนะคะ ใครชอบรสไหนมาเลยค่ะ
ๆกินตามชอบ
ใส่มะพร้าวต้มลูก
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อ่ะทีนี้ไอ้มะนาวเราใส่ตรงตอนไหนคะ
นี่แหละค่ะตอนรับประทานใครชอบเปรี้ยว
ต้องมีน้ำปลาเหรอพี่ต๋องเพราะว่ามันออกจืด
โอ้น้ำปลามาไว้ตรงนี้ให้คนชิมใช่ไหมคะ
ปรุงไว้จืด ค่ะ ใช่
ได้ค่ะอันนี้มะนาว
ไม่มีเม็ดนะคะ
บอกตรงบอกตรงนะคะ
มะนาวปลูกเองนะคะ
มะนาวก็ปลูกเองค่ะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำปลา
น้ำปลาด้วยนะโอ้หอม
หอมหอมหอมมะนาว
หอมมากเลย
มะนาวปลูกเอง
โอเค
โอเคค่ะ
อร่อยด้วยกันค่ะ ใส่มะนาวใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วชิมได้เลยนะคะ
ไม่ได้เลย อร่อยอร่อย
เป็นไงคะคุณพี่
นี่อะไร โทรศัพท์ยังตากแดดอยู่
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะอร่อยมาก
ทำเอง
อืม
กินเองนักเลงพอ
นี่ก็เผ็ดนะเนี่ย
ตอนนี้นี่มะพร้าวมันอยู่หลัก
บ้าบิ่นแม่พึ่ง
เสร็จแล้วแต่ว่าจืดดี่นะ
นี
มะพร้าวอร่อยเลยนะบอกให้มะพร้าว
สวยงาม บ้า
มีแบบใส่งา
ขนาดนี้นะ
เอาน้ำปลา
ใช่ไหมคะ
อร่อย
น้ำปลาก็ต้องหน่อยปอกหอยปอกมือนะคะ
อันนี้ใส่งานะคะสำเร็จแล้วพี่พึ่งชิมโชน
ไม่เลยอันนี้เราฝานแล้ว
ในคลิปให้หน่อยค่ะ
โชว์เหรอคะ
ชิม
สูตรนี้คืออาเฮียเป็นคนสอนแล้วอาเฮียชิมอาเฮียบอกผ่านดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะ เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่พี่พึ่งทำ
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
อร่อยค่ะ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนจากราชบุรีค่ะ
มะพร้าวขอนแก่นนี่แหละค่ะไม่สามารถไปเอาที่ไหนได้
เอาเหรอ โอเคค่ะ เมนูสุดท้ายของวันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือมันเผาค่ะอร่อยหวานมากๆค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขอีกหนึ่งวันกับกลุ่มพี่ๆเพื่อนบ้านแสนดีค่ะ